สวัสดีครับ เวลา เลิกงานครับผม ได้กลับลงมาสวนลงมาฟาร์มครับ บรรยากาศยามมื้อแลงตะเว็นกำลังสิตกดินครับ แสงอาจสิ บ่มีปานใดครับ มื้อนี้ก็ จักสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งหยังครับก็ บ่มีหยังครับอยู่สวนนี่ก็ได้ก็มีแต่ต้นไม้ต้นไร่ ก็บ่ได้ พาย่างเลาะปานใดครับ มันค่ำแล้ว มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนี่แหละครับต้นมะริดงามๆ ถูกฝนแหน่ครับช่วงนี้ ตอนนี้แมงก็กำลังลงอีกแล้วครับ สิได้ฉีดปุ๋ยฉีดยาให้เพิ่น หญ้ากำลังพอเกี่ยวให้งัวครับผม เป็นไดน้อครับ ทางพู้นฝนตกดีบ่ครับพี่น้อง อยู่ทางพี้ก็กำลังเซาครับ ก็หัวแต่เซามื้อนี้ล่ะครับ ตกเมื่อคืน อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่ครับ ตัวนี้เป็นต้นลิ้นจี่ ปลูกได้นี่แหละครับ เข้าปีที่สองครับ ใหญ่บ่ครับ ปีนี้ได้กินหน่วยแล้วเด้อครับนี่ ก็ท่าเบิ่งหน้าหนาวอีกครับ จั่งว่าช่วงนี้ก็บำรุงต้นเพิ่นครับ ก็ทั้งใส่ปุ๋ยคอก ขี้งัวใส่ขี้ไก่ครับ ก็ฉีดปุ๋ยทางใบนำแหน่ ก็ท่าเบิ่งหน้าฝนครับว่ามันสิ ออกหน่วยดีบ่ แต่ปีว่างหั้นหน้าหนาวว่างหั้นมัน มันออกดอกดีอยู่ครับ ออกดอกดีอยู่แต่มาถูกลม ถูกลมถูก หน่วยมันหัวแต่ได้ประมาณส่ำ แมงวันนี่ล่ะครับ ส่ำตัวแมงวันนี่ล่ะ ถูกลมแรงครับ ขูลงเบิดครับ ถ้าเบิ่งปีนี้ก็ท่าเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ นี่ล่ะครับต้นมะริด ปีนี้ก็เห็นดอกแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันได้จับหน่วย ก็ต้องท่าเบิ่งปีนี้ครับ ตัวนี้ก็ เร่งบำรุง ต้นบำรุงใบครับ ให้เพิ่นงามให้เพิ่นใหญ่ นี่นะครับ อันนี้อยู่ข้างทางข้างประตูรั้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ปีมื้อหั้นนั้นออกดอกเต็มครับ เต็มเบิดซุง่าเลย ก็งามอยู่ครับ ตัวนี้ฝนก็เริ่มถิ่มห่างไปแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิพาไปเบิ่งต้นทุเรียนอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้บ่ทันได้ย่างเลาะครับหัวแต่มาฮอด นี่แหละครับ นี่ล่ะต้นมะริดครับ ก็สิหายากแหน่ครับ เขตบ้านเราก็บ่ค่อยมีครับ ส่วนมากก็จะมีอยู่ทางเหนือ เขาเจ้าปลูกหลายอยู่ครับ ตัวนี้ต้นมะริดก็ พันธุ์ก็สั่งมาจากสวนอาดาวครับ สวนอาดาวพิษณุโลกครับ ตัวนี้ก็ต้น ต้นหยังน้อผมจำบ่ได้ครับ ดอก สีม่วงๆงามครับ ตัวนี้ดอกคูณคูณสีม่วงครับ ตัวนี้หน่วยเพิ่นเต็มแล้วครับ เดี๋ยวสิได้เอาในเพิ่นเพาะอยู่ เป็นคูณสีม่วงครับเหลือง แต่ว่าต้นเหลืองต้นเหลืองอยู่ทางพู้นครับเหลืองดีครับ แต่ตัวนี้เป็นคูณ อันนี้ก็ตัดกกม่วงออกครับ มันงำต้นทุเรียน ปลูกต้นทุเรียนใหม่ครับ ตัวนี้ อันนี้เอาออก ใส่กระถางครับ เป็นหมอนทอง เอาออกปลูกอันนี้ครับ เอาก้านยาวมาใส่แทนครับ ในภาพเบิ่งบรรยากาศ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เป็นไงครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ตัวนี้เป็น ทางเข้าสวนเข้าฟาร์มครับ ตัวนี้ห่างจากถนนใหญ่ก็ประมาณกิโลหนึ่งครับ เข้ามาทางในกิโลหนึ่ง ตัวนี้ก็ ไกลอยู่ครับเงียบ ก็อยู่ระหว่างทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ตัวที่แนมเห็นไม้สูงๆเป็นไม้ป่าครับม่วนไม้ยูงไม้ยางครับ นี่เป็นป้ายเข้าฟาร์มครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อแลง ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามเด้อครับ เด้อ ผมก็เป็น ยูทูบเบอร์มือใหม่ ก็ถ่ายบ่ได้ไปถ่ายไสหรอกครับบ่ค่อยได้ไปถ่ายไส ก็มีแต่เลิกงาน ก็พามาพี่พาน้องมาชมสวนยามมื้อแลง ก็พี่ น้องอยากให้ผม พาไปเบิ่งตัวใดก็ บอกมาเด้อครับ ทักทายกันเข้ามา คันผู้ใดอยากเข้ามาชมสวนก็โทรหาผมได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเก้าครับ สี่สี่แปด หกเก้าห้าเก้าครับผม หรือติดตามในช่องทาง Facebook กะ ชื่อ Facebook กะเจนณรงค์ปาวลีครับ แต่ช่องทาง YouTube กะตามที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ ชื่อ ช่องทาง YouTube กะ พยัคฆ์เมืองลือครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ส่วนมากกะ อยู่นำบ้านๆครับ เป็นลูกชาวนา พ่อแม่ก็บ่ได้เป็นข้าราชการหยังครับ ก็มีผมรับราชการ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็พาพี่พาน้องมาย่างเลาะชมสวนยามมื้อแลง ก็มื้อนี้ อย่าลืมเด้อครับ พี่น้องก็ กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยเด้อกดกระดิ่งผมเวลาผมอัพนั้นจะได้เด้งขึ้นครับ พี่น้องจะได้เห็น มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับผม ครับ สวัสดีครับ